ตัวนี้ขอบอกเลยว่าสำหรับคนที่เป็นสาย active ชอบออกกำลังกาย ชอบเดินสวน อากาศร้อนๆแมสตัวนี้ตอบโจทย์ครับ ไม่อึดอัดใส่สบายด้านข้างเนี่ยลมออกตรงนี้ ลมออกตรงนี้ไม่ขึ้นข้างบนนะครับระบายอากาศได้ดีเยี่ยม
สวัสดีครับ หายหน้าหายตากันไปนานมากเป็นเดือนๆ เนื่องจากมีหลายเหตุการณ์ 1. ไม่มีไอเดีย 2. อุปกรณ์ไม่พร้อม นะครับ แต่วันนี้กลับมาแล้วกับ แมสของปี 2023 ตัวแรก นะครับ ก็คือ แมส 3D ช่วงนี้กระแสแมส 3D เยอะมากเลยนะครับ คนหันมาใส่แมส 3D เยอะมาก นะครับ อันนี้ตอนแรกผมคิดว่าเป็นหน้าเล็กด้วยนะครับ ตัวนี้1ซองนะครับ จะมี 10 ชิ้น เดี๋ยวผมแกะมาแล้ว1ชิ้น เดี๋ยวผมจะหยิบให้ดู นะครับ อันนี้ตอนแรกคิดว่าใส่แล้วน่าจะหายใจยาก แต่จริงๆแล้วหายใจดีนะครับ ทั้งๆที่มันก็ 3 ชั้น แต่เป็น 3 ชั้นที่ไม่บางนะครับ แล้วตัวหูนี่เป็นหูแบบแบนด้วย เพื่อนๆดูสิครับ ไม่เจ็บหูด้วย หน้ากลางถึงหน้าใหญ่แนะนำนะครับ อันนี้ใส่ดี นะครับ หน้าเล็กไม่แนะนำให้ใส่ แล้วตรงช่วงเนี้ยพอคุณกางปุ๊บเนี่ย มันจะโค้งเข้าจมูกทันทีดูนะครับ เห็นไหม พอคุณกางปุ๊บ มันจะโค้งเข้าสรีระจมูกนะครับ ผ้าด้านในเป็นผ้าอย่างดีนะครับ ไม่มีขน สปันเนื้อดีสวยมากนะครับ ด้านข้างเนี่ย เวลาคุณใส่นะครับ ตรงนี้จะเป็นตัวระบายอากาศได้ดี ทำให้อากาศไม่ขึ้นข้างบนนะครับ เวลาหายใจออก คนที่ใส่แว่นไม่เป็นฝ้านะครับ หายใจเข้าด้านหลังได้ เดี๋ยวเราจะไปทดสอบการใส่ให้ดูว่าตลอด 8 ชั่วโมงเนี่ย ใส่แล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ ไป
ตี 4:24 นาทีนะครับ แมสที่ใส่อยู่ตอนนี้ก็คือ เอลิสตัวซองใสนะครับ จะดูว่าวันนี้ 8 ชั่วโมงผมจะอยู่กับมันได้ไหม นะครับ แต่ตอนนี้รู้สึกได้เลยว่า ค่อนข้างกระชับหน้าใส่สบายแล้วก็ไม่อึดอัดด้วย แต่กลางวันมันร้อนกว่า เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
ครับ ตอนนี้ก็มาสรุปให้ฟังเลยนะครับ ว่าตลอดทั้งวันที่ผมใส่กับแมสตัวนี้รู้สึกเป็นยังไงบ้าง แมสตัวนี้ขอบอกเลยว่าสำหรับคนที่เป็นสาย active ชอบออกกำลังกาย ชอบเดินสวน อากาศร้อนๆ แมสตัวนี้ตอบโจทย์ครับ ไม่อึดอัดใส่สบาย ด้านข้างเนี่ยลมออกนี้ ลมออกตรงนี้ไม่ขึ้นข้างบนนะครับ ระบายอากาศได้ดีเยี่ยม ผมขอเรียกมันว่าเป็นแมสเย็นแล้วกันนะครับ เพราะใส่แล้วรู้สึกว่าสบายมากจริงๆ ไม่อึดอัดนะครับ รีบๆซื้อเลย แมสเกาหลีอันนี้ หลังจากใส่มาแล้ว 8 ชั่วโมงนะครับ ผมบอกได้เลยว่าตัวนี้ดีมากสำหรับคนที่ชอบออกกำลังกาย นะครับ ใช้ Active หรือ Action บ่อยๆ ตัวนี้ตอบโจทย์นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้กับช่องเราด้วย ขอบคุณมากครับ